อุตส่าห์ยกโหลใหญ่ไปเลย
<laughs> ยกมาให้เจ้าของไง ให้คนทำดู นี่คือมะนาวดองที่เราดองมาได้ประมาณหกเดือนนะคะ เป็นระยะเวลาที่แม่บอกนะคะ ไม่ควรจะต่ำกว่านี้นะคะ มันจะได้รสชาติที่แสนดีนะคะ คือเอาจริงๆแล้วถ้าเราหมักได้ตามระยะเวลาที่แม่บอกนะคะ รับประกันความอร่อยนะคะ เพราะว่าพี่ปูทานของแม่หลายครั้งแล้วนะคะ ไม่มีความขมนะคะ ทานได้ยันลูกมะนาวนะคะ นี่เจ้าของสูตรตัวจริงเสียงจริงนะคะ อ่าเห็นไหมล่ะคะ แม่บอกละเอียดยิบนะคะ ที่ทำในคลิปนะคะ อยากให้ผู้ชมได้ดูและได้ชมนะคะ ว่าวิธีการของคนโบราณในการทำมะนาวดองมันออกมาดี และก็อร่อยจริงนะคะทำตามแม่ได้เลยนะคะ โรยเกลือเม็ดลงไปนะคะ
ใช่ <laughs> เอามือถึงใหญ่
เขียงคืออาวุธ
อืมอืมถึงคืออาวุธ เนี่ยถึงอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม โรยเกลือเม็ดแล้วก็คลึงมะนาวนะคะ
อ่าใช่ เนี่ยผิวมันจะออกว่ามันไม่ขม
อืม เขาให้เราคลึงกันไปนะคะคลึงจนกว่าเกลือจะเขียวนะคะ ก็คือสีเขียวของมะนาวจะไปอยู่ที่เกลือนะคะ
ไอ้ฉะนั้นไอ้ไอ้ผิวมันออกลูกผิว
อ่าค่ะ ให้ผิวมันออก
ให้นุ่มมันนุ่มเออให้ไอ้ลูกมันนุ่มๆ
อือหือ
ค่อยค่อยเอาออกเขียวที่น่ะ
นี่นะคะ เกลือของเราเริ่มเขียวแล้วนะคะ มีความเขียวลงไปแล้วนะคะ
อืมให้ผิวมันออกลูกบอกให้ผิวออก
เน้นนะคะ ให้ผิวมันออกนะคะ คลึงใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนอื่นนะคะ
ได้
อ่านะคะ อันนี้แม่บอกว่านิ่มแล้วนะคะเริ่มนิ่มแล้วนะคะ
อืม นิ่มแล้วเนี่ย
ใช้การได้นะคะ หลังจากที่เราคลึงมาสักพักหนึ่งนะคะ
เออ เดี๋ยวก็ล้างล้างให้สะอาดแล้วก็ไปลวกน้ำร้อน
นะคะ เราจะเอามะนาวมาล้างน้ำนะคะ ก็คือล้างเกลือออกให้หมดนะคะ ที่เราคลึงเมื่อกี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ ที่เราเอ่อคลึงด้วยเกลือนะคะ เราล้างน้ำมาแล้วนะคะ แม่บอกให้ลวกนะคะ ลวกเพื่อที่จะให้เอ่อมะนาวเนี่ยนะคะ เบาขมนะคะ
อืมเดี๋ยวผิวมันก็ออกเขียว
นะคะ ก็พยายามให้น้ำขมๆนะนะคะ ออกมาสักหน่อยนะคะ เราจะต้มแบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ
อ่าค่ะ
ไม่นานนะคะ ไม่ได้ถึงขนาดเดือดพล่านอะไรนะคะ
ใช่
ก็คือต้มสักพัก
นานไม่ได้เดี๋ยวแตก
อ่านานไม่ได้เดี๋ยวแตกนะคะ แม่บอกอย่างนั้นนะคะ
อืม
สมัยนี้เขาก็แค่ตากแดดดองนะคะ แต่ว่าความอร่อยจะสู้สูตรโบราณแบบที่เคยทำไม่ได้นะคะ อันนี้แม่ทำอร่อยจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่ปูกินทุกครั้งนะคะ
ไม่ขม
ไม่เคยขมนะคะ แล้วรสชาติมะนาวดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกนะคะ แล้วก็ตากแดดนะคะ ใส่ตะแกรงตากแดดเลย อันนี้นะคะ ลูกกลมนะคะ แม่บอกนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือเน้นย้ำนะคะ อย่าต้มขนาดเดือดนะคะ เดี๋ยวลูกมะนาวแตกนะคะ
เออเดี๋ยวแตก
แล้วก็จะไม่สวยงามนะคะ
เดี๋ยวแตก ใช่
พี่ปูใส่ตะแกรงนะคะ ตากแดดนะคะ นะคะมะนาวที่เราเอ่อตากแดดนะคะ จะแห้งและอยู่ในสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ถึงขั้นตอนการดองน้ำปลานะคะ ยิ่งเราเอ่อตากแห้งเท่าไหร่นะคะ โอกาสขึ้นราก็จะไม่มีนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดองมะนาวแบบบ้านๆแต่ใช้งานได้จริงนะคะ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะคะ รับประกันว่ามะนาวเราไม่มีความขมนะคะ กินได้ยันลูกมะนาวเลยค่ะนะคะ ถ้าเราใช้น้ำปลาเนี่ยนะคะ
อืม
สีของน้ำมะนาวก็จะดำกว่าการใช้น้ำเกลือนะคะ แต่ว่าจะมีความหอมแล้วก็อร่อยกว่านะคะ
กูแกะกิ่งเลย
อันนี้จะเป็นถุงใส่น้ำปลานะคะ ที่พี่ปูจะวางบนมะนาวเพื่อที่เอ่อจะให้มะนาวเนี่ยจมอยู่ในน้ำปลานะคะ แล้วพอน้ำมะนาวแห้งเนี่ยนะคะ เราก็จะแกะเอ่อน้ำปลาในถุงนะคะ เทใส่โหลได้อีก นี่นะคะ ในส่วนที่ยังไม่มิดเราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปแค่นั้นเองนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้มะนาวอยู่ในเอ่อท่วมน้ำอะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาพอสมควรแล้วนะคะ พี่ปูก็ได้ระยะเวลานะคะ ในการที่จะนำมะนาวเนี่ยนะคะ ไปทานนะคะ เห็นไหมคะ ขันครอบอยู่บนถุงพลาสติกเลยนะคะ สีเขาออกจะคล้ำๆหน่อยเพราะว่าเราบอกแล้วนะคะ ว่าการหมักโดยน้ำปลาเนี่ยนะคะ จะทำให้สีเขาออกมาประมาณนี้เราไม่ได้หมักน้ำเกลือนะคะ แต่ว่าความหอมจะมากกว่านะคะ รสชาติก็ดีกว่านะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ พี่ปูอยากให้ลองสูตรนี้นะคะ มะนาวไม่มีขมค่ะ แน่นอนนะคะ สูตรเด็ดของแม่สามีพี่ปูนะคะ พี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ พร้อมต้มแล้วนะคะ